มีอะไรเปล่านะ อ่าเจอแล้ว เจอสาเหตุแล้วครับ สาเหตุนะครับ สายขาด สายขาด ตัวนี้สายอะไรนะ ดู เป็นสาย สายแจ็คอะไรไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่ค่อยได้ซ่อมยี่ห้อนี้เท่าไหร่ ส่วนมากจะเจอจะโช้คผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะโช้คเสียด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเขาคุยกับลูกค้าแล้วเขาบอกว่ามีโครงด้วย ยี่ห้อนี้โช้คเสียทุกเครื่องนะครับคือบอกไว้เลยนะครับโช้คเสียทุกเครื่อง โอเค เดี๋ยวผมลอง เอ่อ บัตรกีดูก่อนแล้วก็จะลองเทสดูว่ามันหายจริงหรือเปล่านะครับโอเคครับผม โอเคนะครับ บัตรจีเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ติดอะไร เปิดอ่ะ เปิดฝั่งนี้ ลองดูนะครับ สตาร์ทเลย อ่าอะไรเดี๋ยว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  ลืมเอาเครื่องมือออก สตาร์ทใหม่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บของพัดทำงาน อืม อืมเอาน้ำเข้า สรุปนะครับ สายเมื่อกี้ขาด แต่สายนี่ผมยังไม่ได้ไล่นะครับว่ามันวิ่งไปทางไหนนะครับ แต่เป็นสายมาจากเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ สรุปหนูกัดสาย โอเคครับผม นี่นะอาการง่ายๆแก้ได้ตัวเองนะครับนะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ